สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ชัยสายฮาก็จะกลับมาเล่นเกม Syndicate นะครับ โอเค มาลุยกันต่อ Milestone สิบเก้า Burning Tower นะครับ เอาละ เปลี่ยนปืนแป๊บหนึ่ง อ่า โอเค เก็บ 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 อ่า แล้วขึ้นบันไดไปนะครับ
Denham is approaching the data core vault. Get to the Sky Office. You hear?
อะ Locate the data core valve เหรอ ไปป่าดันไปอยู่ตรงแถวๆนู้นใช่ปะ เดี๋ยวเราต้องรีบไปหาเขานะครับ โอ้ย โอ้ย เอาแฮก แฮกป้อมปืนก่อน อ่ะ ยิง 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 นั่นแหละ โอเค หลังจากนั้นให้เราแฮกประตูนะครับ
Analyzing.
อ่ะ แล้วประตูก็จะเปิดออก อือหือ <laughs> นอนตายเกลื่อนเลย อุ้ย เอา เฮ้ย โห เออ แล้วยังไงอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวลงด้านล่างนี้นะครับ ยิงกันใหญ่เลย แหละ เปิดประตู อืด อืด หนัก หนัก โอ้ย หนัก เออ เอา นี่ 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 ยิงเจาะกำแพง อุ้ย มาแล้ว มา โอ้โห <laughs> แฮกป้อมปืนครับ ให้มันช่วยยิง นี่ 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 โอเค ยิง มีตัว jammer มาด้วยนะ ให้เรารีบกำ รีบกำจัดก่อนเลยนะ โอ้ มาอีกแล้ว ไอตัว jammer โอ้ย เอาละ เดี๋ยว รอสักครู่ นี่แน่ แฮก นี่นี่ อืมเนี่ยยิงยิงยิงเกาะให้แตกครับโอ้ยลูกซอง โอเค โอ้ยเกราะหนามากเลย มีตัวไหนไหมอะตรงจุดนี้นี่จะมากันเยอะมากเลยนะครับ อ้าว โอเคโอเคเรียกเพื่อนก่อนนะ อืมนี่ เอาละ อ่า มีมาอีกไหม โอ้ย โอ้โหมากันบานเลย โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่ อืม <laughs> เกือบไปแล้ว เอ้ยเออเออไม่ต้องหลบครับ อุ้ยอุ้ย มาเต็มเลย อืม นี่ยิงก่อนยิงก่อนยิง เนี่ยไฟช็อต <laughs> โอเค โอเค โอเคลียร์ โอ้มาอีกแล้ว อ่าเรียกพวกหน่อย โอ้ย เวรกรรม เดี๋ยวเดี๋ยวเราเปลี่ยนปืนก่อนเลย อืม อืมอืม อ๋อโอเคโอเค นี่แน่เอาไปเลยไฟช็อต มาแล้ว โอ้ย มาเต็มเลย เออเออเออเดี๋ยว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 หาปืนก่อน โอ้ยหัวแตก กระสุนหมด เฮ้ย เลเซอร์ไปก่อนแล้วกัน เฮ้ แฮกได้โว้ย นี่เนี่ย จี้ขาก็ได้ ไอ้เกราะเหล็ก เนี่ย ไฟเผา <laughs> เอาละ อุ้ย มาอีกแล้วเหรอ โอ้โห มานี่ นี่ มาเยอะเหลือเกิน โอ้โห มาอีกแล้ว ลิฟต์ลงมา เอ้ย มา มา อย่า อย่าหลบครับ อย่าหลบ และ และ นั่นแหละ เอาละ โอ้โห มาอีกแล้วเหรอ โอ้ย โอ้ยอะ กูตั้งการ์ดรอไว้เลย ลงมาแล้ว มันลงมาแล้ว มัน มึงจะมาก่อม็อบอะไรแถวนี้เนี่ยฮะ โอ้ย มีโดรนด้วย โอเค เคลียร์ เคลียร์
Take the elevator all the way up. I'm waiting for you.
นั่นแหละ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะขึ้นลิฟต์ไปนะครับ เพื่อไปหาป่าดัน โอ้โห ยิงกันใหญ่เลย เอาไอ้นี่ก็เดินมึนมาเลย งึกงึกงักงัก เป็นงึกงึกงักงักนี่เนี่ย ขุนเข่าไร้น้ำใจ เอาละ เดี๋ยวเราต้อง มา อะไรจ๊ะ ไม่ต้องเคลี้ยง นี่เนี่ยกระสุนระเบิดไป โอเค <laughs> นี่เนี่ยกระสุนระเบิด เอ้ย อะไรไม่ต้องปา เอาละโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อน นี่ปืน เอาละ ไปลุยกันต่อ
Security wall override required.
นี่นี่นี่ นั่งทำอะไรอยู่ฮะ มา อ่าฆ่าตัวตายไป เอ้ย นี่แหละ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ได้ปืนกอสกันด้วย นี่ นี่ยิงเจาะเจาะโล่ครับ เจาะโล่ นี่แน่ โอเค
Route found.
โอเค ให้เราทำการแฮ็กนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นให้กด activate เนี่ยครับ อ่า เปิดประตู เพื่อที่จะขึ้นไปสู่บันไดนี้นะครับ โอเค ลงไป อ่า โอเค ไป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 เดินขึ้น เดินขึ้น โอ้โห เฮ้ย นี่แน่ ซุยไซด์ไป บึ้ม เละ เอาไอ้นี่ก็งึกงึกงักงักอีกแล้ว หมั่นไส้นัก นี่เนี่ย ขุนเข่าไร้น้ำใจ
This drone can be slaved to defend you.
มาแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปทางนี้นะครับ อ่า ป้อมปืนช่วย ช่วย ช่วยยิง ช่วยยิง เออ นั่นแหละ อ่า มา โอเค ไป มาอีกแล้ว อืม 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 ไม่ต้องหลบ ไม่ต้องหลบ อุ๊ย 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 โอ้ย มีอยู่ด้านหลังด้วย โอ้ย มากันเยอะเหลือเกิน เดี๋ยว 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 ซ่อนก่อน โอ้ย นี่แน่ ยิงเจาะกำแพง โอ้โห ไอ้เกาะเหล็ก เดี๋ยวต้องเข้าไปใกล้ๆก่อนนะ ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว รอสักครู่ รอสักครู่ อืมอืม นี่นี่นี่ แม่ไฟช็อตเลย <laughs> โอ้ย หมดหรือยังจ๊ะ กูเหนื่อยแล้วนะ พอเถอะ มาอีกแล้ว นี่นี่นี่ปืนกลเลย หมด มีเหรอ อืมด้านบนก็มีเว้ย โอ้ย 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 มาแล้ว นี่เนี่ยเรียกพวกเลย อ๋อ <laughs> มากันเยอะเหลือเกิน กระสุนหมด โอ้ย โอ้โห เอามา โอ้โหโอ้โห อ่ะทุกท่านยิงยิงกันมา มาอีกแล้ว โอ้ย โอ้โห เอากระสุนหมด โอ้โห อ่ะ หมดหรือยัง โอ้ทำไมด่านนี้โคตรเยอะเลยวะ มาอีกแล้ว เอา เอาไม่จบไม่สิ้น เออเอา มา มีอีกไหมมา มึงขนมาทั้งกลมเลยก็ได้มา มึงเส้นใหญ่นักเหรอมึงมึงมีบิ๊กตู่เป็นเป็นหัวหน้าเหรอฮะ มา เยอะเยอะเหลือเกินนะพวกมึง เอาแหละ เฮ้ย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  โอ้โหโดนมายังไม่จบ โอเค โอ้ย เออ อืม นี่นี่นี่ยิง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 เจาะยิงเจาะ โอเค นี่นี่ นี่ โอเค ช็อต <laughs> งือ เดี๋ยวก็มูน moonwalk ไมเคิลแจ็คสันเลย
Data core vault. Line of sight. You may breach when ready.
เอาแหละ อ่า ประตูตรงนี้นี่นะครับ มัน จะมีปัญหาตรงที่ว่าในการ แฮ็กประตูเนี่ยครับ ต้องรีบแฮ็กอย่างไว ซึ่ง เราจะต้องใช้ Dart Overlay ในการช่วยนะครับ อ่า นี่นะครับ ต้องรีบแฮ็กโดยด่วนนะครับ เพราะว่าประตูนี้มัน ล็อกไว้สองชั้นนั่นเองนะ แล้วอ่ะ แล้วเราก็เข้าไป ข้างในครับ I am the future ข้าคืออนาคต อ่ะ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ